ดีเปื้อนกินเปื้อนปาก
โอ้ ว้าวพี่โฟล์คดูสิ
ดูแต่ละตัว
โหกินเก่งมากครับ โอ้โห
ตัวนี้ก็กิน
เราดูคนนั้นนะครับอยากเข้ามาหาเต่านะครับ
ตัวนี้ก็กินเก่งเหมือนกัน
Sorry ass D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กับช่อง
ฟลุกครับทีวี
วันนี้นะครับพี่โฟล์คกับมาม่าและน้องแฝดนะครับมาที่โฮมฟาร์มคาเฟ่นะครับจะมาให้อาหารตัวอะไรกันครับ
มาให้อาหารเต่ากันครับ
นี่เจ้าเต่ามันกินอะไรขอดูสิอ๋อมันเป็นผักสลัดนะครับไป
ป้อนไก่ก็ได้นะ
เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เต่ากันดีกว่านะคะพี่โฟล์คเขาอยู่ไหนกันครับ
อยู่ตรงนั้น
ไปตามเขาไปเลย
พี่ไก่
อุ้ยระหว่างทางเราเจอน้องไก่นะครับ
ไก่
พี่พอสมาให้อาหารไก่เร็ว มาเร็ว เอาจับหางไก่นะครับ เอาพอสกินไม่ได้นะลูกอ๋อให้เขา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อู้ตัวนี้สวยจังเลยพี่พอสนี่โดงไก่นะครับ นี่ครับเล้าไก่นะครับ อุ้ยดูตัวนั้นพี่โฟล์ค ตัวนั้นเขากำลังฟักไข่อยู่หรือเปล่า นี่ตัวนั้นเขากำลังฟักไข่อยู่นะครับนี่ดูตัวนี้ ว้ายตัวนี้ ตัวนี้หงอนสวยจังเลยนะครับนี่ตัวนี้พี่โฟล์ค เหมือนหมาน้อยเลยขนเขาน่ารักมาก
จับได้ไหมครับ
ไหนลองจับเขาดิเขาวิ่งหนีแล้วพี่โฟล์ค เขาไม่ยอมให้เราจับครับแล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้คุณแม่ไก่นะคะกุ๊ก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  ตัวนี้ครับอยู่บนนี้เลยนะ <laughs> นี่เขาอยู่กันเป็นฝูงเลยนะครับ อันนี้คือฟาร์มไก่นะคะทุกคนอุ้ยพี่โฟมาดูไข่มัน เห็นไข่มันไหมครับตรงนั้นน่ะ
เห็นครับ
โอ้มีกี่ฟองอ่ะสองฟอง
อยากเก็บได้ไหม
<laughs> พี่โฟจะเก็บไปทำไข่ต้มเหรอครับนี่เขาห่วงไข่เขานะครับดูสิ เขาไม่ยอมให้เราเข้าไปใกล้ไข่เขาเลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากค่ะทุกคนดูหางเขาสวยนะคะดูตูดเขาสิพี่โฟก ตอนนี้นะครับ พี่โฟกนะครับ กำลังจะไปให้อาหารคุณเต่านะครับน้องเต่ามันกินผักสลัดนะคะทุกคน ตอนนี้นะครับอยู่ในฟาร์มนี้มีเต่าสองตัวนะคะตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ตัวใหญ่ มันเริ่มเดินเข้ามาหาพี่โฟกแล้วนะครับ <laughs> พี่โฟกให้เขาก่อนเลย
เออ น่ากลัว
กินไหมคะ มาแล้วตัวนี้ก็มาแล้วอ้าว อ้าวพ่อให้ครับ <laughs> อันนี้คือตัวอะไรครับ นี่น้องเต่ากินอาหารนะครับกินสลัดเลย อันนี้อ่ะ อัพอัพ นี่ตัวหมามันกินดีอ่ะ นี่ค่อยๆให้เขาครับ
ตัวเขาก็กินดี
โอ้ ว้าวพี่โฟล์คดูสิ
ดูแต่ละตัว
โหกินเก่งมากครับ โอ้โห เราดูคนนั้นนะครับ
ตัวนี้ก็
อย่าเข้ามาหาเต่านะครับ
ตัวนี้ก็กินเก่งเหมือนกันโอ้
ตอนนี้ป๊าป๊าไม่อนุญาตให้เข้ามานะคะ เพราะดูไม่ทันนะ <laughs> ดูของพี่โฟล์คสิ ใกล้หมดยางของพี่โฟล์คของมาม่าใครจะหมดก่อนกัน ตัวนี้กินจุมากใกล้หมดแล้วนะครับ ระวังนิ้วนะครับ อ่ะเคาะประตูสิเคาะประตู
ไม่เป็นไร
<laughs> เคาะประตูเขาอีก
ก็พอพร้อมดู
นี่น่ารัก ต่อไปนะครับพี่โฟล์คจะให้อาหารปลาคาร์ฟกันนะครับทุกคน ดูปลาคาร์ฟเยอะมากเลยนะครับ มันหิวโหยนะครับพอเทียนระวังนะลูก ค่ะปลาปลา ว้าว เพียบเลย
โอ้มีปลาดำด้วย
โอ้โห โอ้เยอะมากนะคะ หมดยังคะ อ่าเกียร์ชอบไหม อ้าม
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Lost my partner, what'll I do? Skip to my loo, my darling.